เอาละครับวันนี้อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ปิดหน้าต่างนะครับ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับ นี่ Wendy Dragon Force อาจจะไม่ใหม่หรอกครับ แต่ว่าซูมเข้าไปครับ นี่คุณเห็นตรงนี้ไหม มันคือรถคันใหม่ล่าสุด เป็นพาหนะใหม่ล่าสุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเปิดกระดานไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนว่าจะเจอนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกี่กระดานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยบวกอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรถมอไซค์แฟตไรเดอร์สุดเท่คันนี้นะครับก็จะบวกเป็น Physical D Block กับ Magic D Block นะครับ D Block คืออะไรก็คือปลดบล็อกนั่นเอง มันจะมีการตีติดบล็อกติดนู่นติดนี่ถูกไหมอันนี้ก็จะตีให้ฝั่งเนี่ยบล็อกเรายากขึ้นในการโจมตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีจริงหรือไม่นะเปิดเข้ามานะจะเป็นกระดานแบบนี้แบบเดิมปกติเลย ผมก็มีอยู่ 24,000 เพชรนะครับผมจะกดไปเรื่อยจนกว่าจะเจอรถนะกี่กระดานก็ช่างเถอะผมจะกดไปเรื่อยๆเลยสำหรับเวนดี้นะครับกล่องนี้ก็ต้องเหมาตามเคยนะครับผมไม่เคยได้มันก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องแสดงอีกป้าป้า เราคงต้องเหมาเหมือนเดิมเหลืออีก1 2 3 4 5 6 6 อันนะครับผมจะกดทีละ2แล้วกัน เผื่อได้ก่อนเนาะนี่ได้มาก่อนแล้วไม่ต้องเหมานะโอเค ไป แต่ผมไม่รู้นะว่าแบบไอ้รถเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนี้หรือว่ามันจะอยู่เป็นรางวัลใหญ่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะคือไม่รู้เลยว่ามัน <laughs> ยังไงนะครับกดไปเลยโอเค มาเปิดมาปุ๊บ หรือว่ามันอยู่ข้างๆวะอ๋อนี่จะเป็นออร่านะครับเปิดทั้งหมด โอเค ก็ไม่รู้นะว่ารถมันอยู่ตรงไหนนะครับอ๋อนี่ไง10 อัน อ๋อสะสมช็อกโกแลตโอเคจัดไป ผมจะเปิดอย่างนี้แล้วกันเผื่อมันจะได้ก่อนบ้าง อ่ะโอเค1 2 3 4ปึ๊บ ได้ช็อกโกแลตมา1นะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับกระดานนี้ อย่างน้อยเนี่ยต้องได้1อันแน่ๆครับสำหรับช็อกโกแลต เพราะว่า1กระดานเนี่ยจะมี1ช็อกโกแลตอยู่แล้วเพราะมันจะแจกตอนเราสุ่มหมดเหมากระดานนั่นเอง อ่ะ2อัน อ่ะยังไม่ได้อ่ะ2อัน ยัง ตอนนี้ก็เหลือ4อันสุดท้ายนะผมก็กดไปทีละอันแล้วกัน นี่ล่ะ <laughs> รู้ชะตาครับ <laughs> โอ้ยังไม่ต้องเหมานะนี่ครับได้มาก่อนนะครับไม่ต้องเหมาเหลืออยู่อันนึงโอ้น่ารัก อ่ะไปต่อเลยครับใครจะกดเหมากระดานก็ได้นะผมแบบว่าเขาบอกกันว่ามันไม่คุ้มนะผมก็กดไปทีละอันแล้วกัน <laughs> เผื่อมันได้ก่อนไงดวงเราดีอะเนาะเมื่อกี้ก็มาอันสุดท้ายเกือบอันสุดท้ายอะถือว่ามันดีป่ะวะโอเคที่ว่างเต็มผมขออนุญาตคั่นรายการสักครู่นะครับสำหรับช่วงนี้นะจะเป็นเทศกาลซากุระนะครับสามารถมาทำกิจกรรมซากุระกันได้นะครับตรงนี้ก็จะมีของรางวัลให้แลกนะไปที่เทศกาลแล้วก็ไปรับของกันนะครับมี quest ให้ทำด้วยนะครับกดที่เรื่องราวซากุระแล้วเพื่อไปรับ quest ได้นะครับแล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับกระดานที่3แล้วนะครับ ไปอีก4ครับ ปั๊บ ยังไม่มานะครับ อยากได้แบบ1กระดานสัก2ช็อกโกแลตได้ไหมโอ้คงไม่ได้นะครับ <laughs> ปั๊บ ยังเวนดี้จ้า สำหรับกระดานนี้คงต้องเหมานะครับกดทีละอันละ อ่ะโอเคอันนี้ ว่าไหนอันไหน เอาอันนี้แล้วกันขอบชอบ ชอบขอบขอบได้มาหนึ่งนะครับสำหรับกระดานที่3เนาะ กระดานต่อไปนะครับกระดานที่4นะครับก็ได้มาอีก1ชิ้นด้วยกันนะครับกดไป8อันแล้วได้มาอีก1ชิ้นละ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีก1เวนดี้เวนดี้เวนดี้สั่ง ยังโอ้ยจะหมดแล้วผมจะเหมาทุกรอบไม่ได้นะไม่ใช่เหมาหรอกเหลือแม่งอยู่อันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกดทีละอันกดทีละอัน ปุ๊บ ยังอันนี้เอ้ยลังเลเอ้ยอันนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้ไป กูเหมาครับกระดานนี้เยี่ยมครับเยี่ยมแต่มา2อันนะครับสำหรับกระดานนี้เรามาต่อกันที่กระดานต่อไปกันนะครับตอนนี้เรามีช็อกโกแลตอยู่5ชิ้นแล้วนะครับสำหรับกี่กระดานแล้ววะ โอ้ชิบเป่งแล้ว1 2 3 4 5อ่ะ4กระดานแล้วครับ4กระดานกับอีก5ชิ้นแปลว่าคุ้มอยู่นะครับถือว่าโอเค แล้วก็ไปอีก4ปุ๊บ ไม่มีช็อกโกแลต ไม่มีอีก กดทีละอันกดทีละอัน นานอันนี้ไม่เหมาถือว่าโอเคครับกระดานนี้ได้มา1ช็อกโกแลตนะครับไปต่อ เราจะหาเวนดี้และช็อกโกแลตเวนดี้ผมจะไป ได้เวนดี้มาแล้วไปอัพนะครับตัวผมมันต้องเก่งๆบ้างแล้ว ยัง เปี้ยง โหลดนานๆโอ้นึกว่าจะมีอะไร ลองกดแบบข้ามฟากบ้างนะครับ ได้ครับนี่ได้เลยครับได้อย่างอื่นนะที่ไม่ใช่ช็อกโกแลตและเวนดี้นะครับเยี่ยม500ไป เพชรผมตอนนี้เหลืออยู่ 13,000นะครับหมดไป 10,000แล้วนะ สำหรับกี่ด่านวะกี่กระดานวะ5กระดานปะวะ น่าจะใช่นะ กดไป2แล้วกัน แล้วเหลือ4อันเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อันที่เท่าไหร่1ไม่ใช่อันนี้ ไม่เหมานะครับสำหรับกระดานนี้ถือว่าโอเคนี่เราไม่ได้มี7อันแล้วนะครับ 20,000 เพชรไม่ต้องถึงอีกต่อไปช็อกโกแลต2อันได้ไหมกระดานเนี้ย ได้เลยครับ ไม่ทันถึงครึ่งกระดานอ๋อน่าจะถึงนะครับ <laughs> น่าจะถึงอยู่น่าจะถึงอยู่และเราก็ไปลุยกันต่อเลยครับเหลืออีก2ชิ้นเท่านั้นได้รถปุ๊บผมเลิกปั๊บอยากได้รถ นี่ ปุ๊บ ยัง โอ้ยังไม่มาอีก เอาอีก4ครึ่งกระดานพอไหม ขอ2ชิ้นได้ไหมอันนี้เอา3ไป ต้องกด4อันนะครับทุกคนมันถึงจะออก นี่ไง ผมบอกแล้วต้องกด4อันเหลืออันเดียวแล้วนะครับวันนี้มาดีว่ะไม่ค่อยต้องเหมากระดานสักเท่าไหร่ <laughs> ที่เหลือไว้อันเดียวนี่คือไม่เหมานะ <laughs> ถือว่าโชคดีอยู่หรือเปล่า เออ เสียแบบ ก็เอ้ย ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกคน ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ นี่ครับ แพ็คเลือกอสูรทุย นี่ต่างหากครับสำหรับรถคันนี้นะแฟตไรเดอร์ กดเข้าไปในกระเป๋านะครับ จัดระเบียบเลื่อนลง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 อันนี้นะครับ 99 99 39 บวกกันครับประมาณเกือบ 250 ใบนะครับ รวมๆกันเนี่ยเกือบ 250 ใบ ไอ้นกฮูกมา 7 อัน แล้วก็มีแพ็คสมบัติมาอีก 20 อันนี้เขาก็แจกเนาะ เออ 20 หรือเปล่าวะ ผมมีอยู่ 20 หรือเปล่าวะตอนแรก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะครับ ทีเด็ดของดีนะครับแฟตไรเดอร์นะผ่านนะ สุดเจ๋งหาโคตรยาก เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ได้แพ็คโกมากดไปเลย กดไปเลย และนี่นะครับ แพ็คจอมเวท SS อีกนะครับ เลือกจอมเวทได้นะครับ กดเข้ามาเลือกอยากได้ตัวไหนก็เชิญเลยครับ <laughs> แล้วก็เป็นการ์ดเวนดี้ Dragon Force นะครับ รวมๆเวนดี้เนี่ยผมได้มาประมาณเกือบ 10 ใบนะครับ อยู่ที่ประมาณ7ถึง8ใบนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองไปบวกลบคูณหารกัน ประมาณ 8 เกือบ 9 ใบนะครับ โอ้โหเยอะเยอะมากตอนนี้นะผมก็สุ่มเป็นที่เรียบร้อยได้รถคันโปรดสุดเจ๋งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครชื่นชอบคลิป เออ กูสุ่มทุกคลิปครับ <laughs> เออสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและรับฟังกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบายฮู้ฮู้